ได้
พระเอก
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 สายเวท
พระเอกค่ะ
สายเวทใช่ไหมฮะ มันเป็น
ฮะโอเคนะคะ ห้าสี่สามสองล่าสุดกับฉายาเลยค่ะพระเอกสายเวทค่ะ
เพลงสายเวท
รู้สึกไงบ้าง
มันเหมือนกับการแบบเก็บเลเวลของตัวเองนะตั้งแต่เข้ามาเก็บเลเวลตั้งแต่เจ้าสมิงตะกรุดโทนทุกอย่างเราก็จะได้แบบใช้คาถาอาคมอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่ได้อ่านเยอะ
อ่าเล่นเกมเหรอเล่นเกม
เพราะว่าเข้าไปอ่านเขาก็เหมือนมีฉายานี้เข้ามาให้แล้วแล้วบวกกับเรา เขาก็ตั้งให้แบบเป็นสายมูเป็นสายแบบชอบทำบุญสายอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็
ใช่
น่ารักดีครับ
คือครบทั้งแบบว่าทั้งเวททั้งมูเลยในตัวเข้มไปเลยเนาะ
ถ้าในละครก็น่าจะสายเวทถ้าเกิดชีวิตจริงก็
ชีวิตก็ถ่ายถ่าย
ออกทางมูหน่อยใช่ครับ
เราเรามองไหมคะว่าเราเข้าไปติดหนึ่งในสิบได้ยังไงเลย
งงครับก็งงอยู่ก็อย่าอย่าเอ้ยเราก็พยายามเรียบเรียงว่าสายเวทมาจากอะไรก็น่าจะเป็นจากการที่เราได้ สะสมจากละครที่เราได้เล่นทั้งละครบู๊ละครที่ใช้จินตนาการหรือ ซี จี อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมาจากตรงนั้น
ส่วนตัวเรารู้สึกดีใจไหมคะได้รับฉายานี้ ไม่ค่อยรุนแรงมาก
เดี๋ยวผมก็ดีใจฮะตอนแรกนึกว่าจะมีหนักกว่านี้แต่ไม่น่าจะมีเอาแต่นี้โอเคครับน่ารักครับน่ารักน่ารัก
ยังรับได้อยู่เนาะ
น่ารักครับน่ารัก
แฟนๆว่าไงบ้างคะสำหรับฉายา
สายเวทเขาเอาไปตั้งเป็นมีมเป็นแฮชแท็กกันแล้วบอกว่าโดนโดนพลังเวทของหัสวีหรือยังอะไรเงี้ยก็มีเขาไปอ่านก็น่ารักครับแฟนๆเขาก็ติดแฮชแท็กทั้งใน Twitter แล้วก็โซเชียลต่างๆด้วย
และในชีวิตจริงพลังเวทของสวีมีไหมครับ
ไม่มีเลยครับเสกให้ใครมารักไม่ได้เลย
เอ้ยอันนี้คุณตัดพอหรือเปล่า
<laughs> เออ
เป็นแนวตัดพ้อหรือเปล่าคะ
ตัดโอ้โหไม่ตัดพ้อไม่ตัดพ้อไม่ตัดพ้อ
รู้สึกไงบ้างที่เราได้ฉายาแล้วเปลี่ยนพระเอกในหลายคน
เออ
เลยนะเวลา
ไม่ อันนี้เขาก็ตั้งเป็นเฉพาะคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าว่า
ทั้งวงการเลย
ที่คนที่เข้า
ถึง
สิบ
รอบ
คนเหรอ
คนที่เข้ารอบแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้น
เราน่าจะใช้พลังเยอะสุดแล้วมั้งฮะในเรื่องของการในเรื่องของการเล่นละครก็น่าจะน่าจะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เบียดไปแบบเอาอะไรเบียด
เออ
จนมาเป็นที่ของเรา
โอ้ไม่อันนี้อันนี้ไม่ไม่รู้เลยครับ <laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้เลยแต่แต่ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ได้ให้ฉายากับกับเข้มนะครับ
ถ้าถ้าให้เราตั้งฉายาให้เราตั้งฉายาตัวเองเราอยากตั้งว่าอะไรจริงๆแล้วอันนี้พูดได้ไหม
มันเข้ากับชีวิต
ถ้าฉายาโอ้โหตั้งไม่ออกต้องถามพี่หวาหวาเลยครับ
พี่หวาตั้ง
เขาบอกพี่ถ้า
พี่หวาตั้งให้คุณเข้มหน่อยสิคะ
ถ้าให้พี่หวาตั้งเขาบอกว่าแรงมาก
เออให้ขวาให้แรงมาก
เอาเร็ว
เพราะมันเข้าเข้มเพราะมันเข้ากับชีวิตจริงเพราะว่าชีวิตจริงเราชอบเป็นสายมูอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
<laughs> ชอบส่วนใหญ่ชอบทำบุญครับทำบุญต่างๆทั้งในบ้านเกิดตัวเองแล้วก็สถานที่ต่างๆที่เราที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ถ้าเกิดในเรื่องของการขอพรก็จะไปกับคณะต่างๆที่เราได้ได้ร่วมไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไปขอพรแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญทั้งสร้างโบสถ์สร้างอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่บ้าน
อืมแต่เรามูหนักเหมือนกันใช่ไหม
มีมันเป็นจังหวะที่เราว่างพอดีครับเราว่างเราก็เลยได้ได้ออกไปทำบุญได้ได้มีเวลาได้ได้จัดเวลาในการไปทำบุญได้ช่วงนี้ก็จะไปหลายๆที่หน่อยปีนี้อะไรแรงเราก็จะไปที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็ไปตามที่เขาว่า
อย่างมี
ไปตาม
มีแบบว่าแบบมีที่แบบเด็ดๆบอกแฟนๆบ้างไหมฮะ
ผู้จัดการผมจะบอกว่ามันแล้วแต่ปีเพราะดวงดวงแต่ละปีไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้แบบลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นผมก็แบบ
สรุปเรามูกว่าหรือผู้จัดการกว่า
ผู้จัดการเป็นคนจัดผู้จัดการเป็นคนจัดครับเป็นคนจัด
กลัวเขาจะมองไม่เป็นพระเอกสายมูแบบเต็มตัวแบบสุดๆไปเลย
กลัวคนงงไหมใช่ไหมครับ
บางคนมองว่าเป็นพระเอกสายมู
หมายถึงมองว่าเป็นแบบใส่
อ๋อ ไม่ณตอนนี้ผมก็ยังมองไม่ออกว่ามูคืออะไรนะผมก็ยังยังแบบว่ายังคงทำบุญยังถ้าเกิดว่ามีจังหวะหรือว่าช่วงไหนที่เราทำได้เราก็ทำไม่ว่าจะทำกับคนกับสัตว์หรือว่าทำกับวัดกับอะไรอย่างเงี้ยผมผมทำหมดครับ
ทำบุญ
อย่างปีนี้มีบุญใหญ่ไหมคะกับคุณแฟนหรือว่ากับตัวเองกับผู้จัดการ
ไปกับพี่บินมาใช่ไหม
กับ ใช่ครับมีไปทำกับหลวงลุงที่ที่ผ่านมาไปฉลองโบสถ์แล้วก็ฝังลูกนิมิตครับที่บ้านแล้วก็ช่วงปีใหม่น่าจะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับน่าจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณแม่
ที่ที่ไหนนะคะที่ทำบุญมาที่ไหน
บ้านหนองเอ่อวัดหนองคังคาจังหวัด บึงกาฬครับอยู่ บุ่งค้ามั้งครับน่าจะบุ่งค้า
ไอ้อย่างปีหน้าเหมือนจะแบบว่า congratulation คุณเข้มแล้ว
ใช่ครับจบเรียบร้อยครับผม
อ่ารู้สึก
จบตามเกณฑ์
เออรู้สึกไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณตาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเฝ้ารอ
อืม
คือก็คือใบปริญญาหนึ่งอย่างเพราะว่าในครอบครัวเราก็ก็ยังคงเหลือเราที่ยังเราที่ยังที่ยังต้องทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเรียนพอได้พอจบในเรื่องของการเรียนทุกอย่างก็เบาขึ้นแล้วครอบครัวก็รู้สึกว่าจะดีใจมากๆนะครับ
ได้บอกเขาเขาว่าไงบ้างบอกคุณตาบอกคุณพ่อคุณแม่พ่อที่บ้าน
ทุกคนเขาคุณยายผมเนี่ยเตรียมชุดผ้าไหมสวยๆแล้วครับแล้วคุณตาก็เตรียมซื้อทองให้สองบาท
เขาบอกไว้แล้ว
บอกไว้แล้วครับเตรียมเซอร์ไพรส์
รอบนี้ต้องยกไปทั้งสามสิบชีวิตเหมือนแบบว่ารวมญาติเข้าแล้วป่ะ
รวมน่าจะโอ้โหมามากันเยอะน่าจะมากันเยอะทั้งฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งคุณแม่น่าจะ
เออ
ใหญ่
มากันเยอะน่าจะชุดใหญ่น่าจะเหมารถทัวร์กันมาอยู่ครับ
คือเรียกว่าทุก
เออ
อ่า
คนตัดผ้าไหมกันหมดแล้ว
ตัดผ้าไหมรอแล้วครับรอวันละ
ถือโอกาสเปิดร้านสะใภ้เป็นงานงานนี้เลยไหมคะ
รอวันละ ไม่น่าจะมีแล้ว
เออ เพราะรอบแล้วเขาถามหาแล้วไงรอบนี้แบบถือโอกาสเปิดตัวเลยไหม
ไม่มีไม่มี ใช่ น่าจะยังครับยังยังใช่
ยัง
อืม
ครับยังยังยังไม่เปิดยังไม่เปิด
ที่ผ่านมาหนักไหนนะการแบบเรียนด้วยทำงานไปด้วย
หนักในเรื่องของการส่งโปรเจกต์เพราะว่าบางทีโปรเจกต์เราต้องไปดูดูเองด้วยเวลาทำส่งทำรายงานทำโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องทำร่วมกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ต้องเช็ควิดีโอเช็คงานต่างๆด้วยด้วยตัวเองก็จะค่อนข้างที่จะหนักหน่อยครับ
ภูมิใจขนาดไหนกับการที่แบบเราทำงานไปด้วยแล้วก็แบบประสบความสำเร็จในเรื่อง
ความภูมิใจมีมากๆเลยครับแต่สิ่งที่สิ่งที่เราดีใจก็คือมัน มันหมดสิ่งที่เราต้องต้องคิดคิดตรงนั้นแหละแล้วก็ไปไปดูขั้นต่อไปหรือว่าไปดูช่องทางต่อไปที่เราที่เราจะทำต่ออย่างเรื่องธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็จะมาหนักเรื่องตรงนี้ละ ที่เราที่เราอยากจะทำนอกจากนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ทำเคโปรตีนแล้วก็จะมีปลาร้าที่เราทำขึ้นมาใหม่ก็จะมาดักตรงนี้
แทน ส่วนแทนเรียนต่อนะครับ
น่าจะมีครับน่าจะมีจริงๆอ่ะผมอยากเรียนบริหารบริหารระหว่างประเทศหน่อยเดี๋ยวกำลังมองหามหาลัยอยู่ครับ
พักไปก่อนหรือว่าเอาเลยลุยเลย
ต่อเลย
เราต้องต้องต้องดูอีกทีหนึ่งครับต้องดูต้องต้องเช็คตารางงานของตัวเองก่อนว่าว่าเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานหนักมากก็คงจะเรียนต่อในเรื่องของปริญญาโทไปเลย
แต่จริงๆอยากลุยเลยนะเพราะไฟมันมีอยากกลัวกับ
อยากครับอยาก
ไฟ
เพื่อเพื่อที่จะได้แบบว่าเสริมกับธุรกิจที่เราทำด้วยอยากเลยครับจริงๆอยากเลย
ธุรกิจเลย
ครับ
ธุรกิจเป็นไงบ้างครับธุรกิจปลาร้า
ปลาร้าขายดีครับคือจริงๆผมทำกะว่าจะแบบทำเป็น สินค้าหรือว่าเป็นเป็นธุรกิจให้พี่สาวก็ทำเล่นๆลองสั่งมาพันขวด สามวันขายหมดเลย พอขายหมดเราต้องสั่งล็อตใหม่ มันมันมันผลิตไม่ทันแต่ตอนนี้ทันเรียบร้อยแล้วครับเริ่มลงตัวแล้วครับตอนนี้ก็กำลังแบบติดต่อขนส่งระหว่างประเทศอยู่ครับอาจจะส่งแบบประเทศเพื่อนบ้านใช่ครับเพื่อนบ้านแล้วก็ส่งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็รอคุยเรื่องราคาในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายต่างๆครับ
เรียกว่า
เริ่มวางแผน
เติบโตเร็วเหมือนกันนะธุรกิจนี้
ใช่ครับพอมันทำแล้วมันมันเห็นเงินแล้วมันสนุก มันสนุกครับก็เลยก็เลยอยากจะลองจริงจังกับทั้งตรงนี้ดูให้พี่สาวถ้าเกิดว่าทุกอย่างระบบทุกอย่างมันลงตัวเราก็จะไม่ไม่ไม่น่าจะหนักมากก็จะให้พี่สาวเป็นคนดูกับผู้จัดการ
จริงๆอยากขยายเป็นโรงงานใหญ่เลยมัน
อยากนะถ้าถ้าถ้ามองไว้แล้วเราเห็นภาพว่าเราขายได้แล้วเนี่ยก็ก็อยากจะมีแบบเป็นโรงงานเลย ก็มองใหญ่อยู่ครับเริ่มศึกษาเริ่มเริ่มหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเรื่องของธุรกิจเพิ่มขึ้นครับ
ของเราเด็ดยังไงคะคือตลาดเป็นมีหลายเจ้าเหมือนกัน
แซ่บครับแซ่บตะโกนแซ่บตะโกนมันเป็นคือจริงๆอ่ะแต่ละสูตรความอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันผมอ่ะลองหลายๆสูตรแล้วผมรู้สึกว่าสูตรเนี้ยผมชอบแล้วก็อยากจะขายเผื่อว่าใครจะชอบแบบสูตรเดียวกับผมบางคนชอบเค็มบางคนชอบนัวของผมจะจะนัวพอดีจะนัวพอดีแล้วก็ไซส์ขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร ในในราคาที่เราแบบว่าสามารถสั่งซื้อกันได้ครับ
ปลาร้าหรือเราที่แซ่บคะ
เราแซ่บ
อะไรแซ่บกว่ากัน
พอๆกับปลาร้าเลยฮะ ปลาร้าต้องกินกับข้าวแต่ผมมันไม่ต้องกินกับอะไรก็อร่อย
อันนี้ใครการันตีคะ
เออ
เอาตัวเอง
การันตีตัวเองการันตีตัวเองฮะ
อืม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยสั่งได้ที่ไหนอะไรยังไงมาแล้ว
อ่าโอเค
ครับผมใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับผมตอนนี้เราก็มีติดต่อได้ทาง ไอ จี นะครับเราก็จะลงลิงก์ไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะสั่งก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ปลาร้า เข้มข้นครับ
อืม
เท่านั้นนะคะ
จริงๆถือว่าเติบโตเร็วนะธุรกิจ
เพิ่งเริ่มทำผมผมรู้สึกว่ายังยังไม่ได้แบบเติบโตอะไรหรอกก็ก็ก็ยังลองลองผิดลองถูกกันอยู่แต่ในเรื่องของคุณภาพของน้ำปลาร้าความอร่อยเนี่ยยังคงที่มากๆแล้วก็อยากจะค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆลองหาช่องทางเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะ
จบแล้วเหรอ
เอาหลังไปด้วยมัน
เดี๋ยวขอ
วัดแชร์หมดแล้ว
หมดแล้ว แชร์หมดแล้ว
แชร์หมดแล้วค่ะ
บ้านไหน
ยังไม่ดูเลยเมาส์อย่างเดียวไม่ดูเลย
ไม่ได้เมา เห็นที่หวานค่อนข้างเขาสบายใจแล้ว
ส่งงานอย่างเดียว
หน้าผากหน้าผากหน้าผาก
ไม่เห็นสายเวท
ค่ะตั้งฉายาให้
สายเวทแล้ว สายเวทแล้ว
โอเค
เขามีทุกปีใช่ไหมฮะฉายา
พี่เข้มตรงนี้นะ
เอ็กซ์เด็กมา เอ็กซ์เด็กมานะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เข้มต้องนี้นะคะใครตั้งไม่รู้แม่ขอตรงนี้ด้วยค่ะแม่ตั้งให้
ฉายามีทุกปีแต่ไม่รู้ใครตั้งนะ
แม่ลองตั้งให้เข้ม
อะไรใช่เหรอ
ตรงนี้นะคะสองสาม
เข้ม อ่ะหัสวีตรงนี้ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเออสามกำเลมา
พี่เอาพี่พี่ต้นคะ เอาคู่มุกดาไหมครับ
อะไรนะคะ
เอาคู่มุกดาไหมคะ
ประมาณสาม
อันนี้ฝั่งมุกค่ะ
เป็นเดียวเอง
ก็หนูบอกแม่แล้วประมาณหนูบอกว่าแค่เดินเล่นร้อน
โอเคค่ะ ข้างหลังจากข้างหลังจาก
ก็หนูบอกว่าหนูจะถามแม่ก็จำไม่ได้ ไม่ถึง
สายเวทเป็นเลย
มันจะยืนนะครับมันจะยืนนะ ยืนแล้วนะ
โอเคไหมคะ